สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมะปาง คุณครูเป็นนักศึกษาฝึกสอน วันนี้จะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์ การทำกังหันลมจากกระดาษกันค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องวันเด็ก แต่หน้าตากังหันลมของเราจะเป็นอย่างไร งั้นไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ กระดาษสีขนาด สิบแปดคูณสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ดินสอไม้บรรทัด กรรไกร หลอด เข็มหมุดค่ะ เทปใสค่ะ คีมดัดเหล็กค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำกระดาษของเรานะคะ มาพับครึ่งสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ทำทั้งสองมุมเลยนะคะเมื่อทำเสร็จนะคะ เราก็จะกางกระดาษออกค่ะ จากนั้นทำจุดตรงกลางเอาไว้นะคะ แล้ววัดจากจุดตรงกลาง ลงมาสามเซน ตามรอยกระดาษที่เราพับเอาไว้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยที่เราทำเอาไว้จากมุมกระดาษจนถึงจุดที่เราจุดเอาไว้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านเหมือนกันนะคะเมื่อทำเสร็จนะคะ ให้เราเลือกปลายมุมกระดาษด้านใดด้านหนึ่ง พับเข้าหาจุดกึ่งกลาง แต่ว่าต้องเป็นด้านเดียวกันทั้งหมดนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะตามแบบในคลิปวิดีโอเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้เข็มหมุดค่ะ เจาะตรงกลางกระดาษนะคะ ให้เป็นรู จากนั้นนะคะ ก็ใช้เข็มหมุดเหมือนเดิมค่ะ เจาะปลายกระดาษทั้งสี่ด้านที่เราเลือกเอาไว้ ทำแบบนี้นะคะ อย่าให้สุดปลายมากเกินไปนะคะ ขึ้นมาสักเล็กน้อยค่ะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดค่ะ เจาะลงไปตรงรูตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ เข็มหมุดนะคะ มีปลายแหลม ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถขอร้องให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เข็มหมุดนะคะ ที่ติดอยู่กับกังหันลมของเรา เจาะลงไปบนปลายหลอดค่ะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการงอปลายเข็มลงมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้อันตรายนิดนึง เด็กๆสามารถขอร้องให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เมื่อเรางอปลายเข็มเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำการติดสกอตเทปใส่กันค่ะ เพื่อป้องกันเข็มไม่ให้จิ้มเรา และก็เป็นการป้องกันไม่ให้เข็มหมุดขยับออกจากหลอดค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กังหันลมของเรา ลองเป่าดูหรือว่าลองเล่นดูก็ได้นะคะว่าสามารถหมุนได้หรือเปล่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้กันหรือเปล่า อย่าลืมมาแบ่งปันผลงานกันนะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาซะแล้ว สัปดาห์หน้าเราจะเรียนรู้กันเรื่องอะไร อย่าลืมไปติดตามพร้อมกันนะคะ แต่วันนี้คุณครูมะปางขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย